สวัสดีค่ะทุกๆคนมามี่อุ๋ยมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจะทำเมนูแกงเห็ดนะคะ แบบในสไตล์ของอุ๋ยนะคะ ทุกคนแล้วก็วันนี้อุ๋ยก็จะมีเป็นนี่เลย เห็ดรวมมาด้วยให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงค่ะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆก่อนที่จะไปทำกับข้าวเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ไปดูการทำกันเลยค่ะ อุ๋ยก็จะมีนะคะ เครื่องแกง นี่ก็คือจะเป็นอ่ามีวันนี้มีลูกชายมานั่งด้วยนะคะ ทุกคน ก็ แม่ก็ต้องแม่ก็ต้องคอยดูเลยไม่ให้คลาดสายตานะคะ โอเคค่ะอ่าอุ๋ยก็อุ๋ยก็มือจับลูกอยู่นะคะ <laughs> ก่อนจะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอุ๋ยก็จะมีเครื่องแกงนะคะ ทุกคนก็จะใช้แบบว่าเครื่องแกงธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะนะคะ มีตะไคร้มีข่านะคะ มีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็มีหัวหอม มีหัวหอมแล้วก็เอ่อจะมีเห็ดนะคะ ทุกคนนี่เห็ดนะคะอุ๋ยจะให้ดู คือเห็ดนะคะมันจะเป็นเห็ดรวมค่ะ ทุกคนที่แบบมีแบบหลายอย่างเลยนะคะ มันมีทั้งเห็ดหอมนะคะ ทุกคนเห็ดสารพัดเลยนะคะเขามีเห็ดนางฟ้าเขาจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะ มีเห็ดนางฟ้ามีเห็ดอ่ามีเห็ดหอม มีเห็ดนามิโกะนะคะ Porcini mushroom Slippery Jack มีประมาณห้าหกอย่างนะคะ อยู่ในนี้นะคะ คือมันจะออกหอมๆแล้วก็อร่อยค่ะ ไปกันเลยค่ะ อุ๋ยก็จะทำการ ตรงนี้เครื่องมันหั่นแล้วเนาะ อุ๋ยก็จะทำการหั่นหัวหั่นหอมนะคะ ไว้ตรงนี้ลูกไว้ตรงนี้ หอมนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมค่ะ เอาครกน้อยให้แตกน้องกิดเล่นดีกว่ากิดเล่นครก มีกระเทียม เอามานี่ลูกเอามานี่ ครับผม โอเคครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก แม่แกะกระเทียมแป๊บหนึ่ง ลูกชายคนโตก็เรียก อันนี้นะคะ ทุกคนน้ำก็เดือดแล้วนะคะ อุ๋ยก็จะใส่เครื่องแกงอุ๋ยค่ะ อุ๋ยจะไม่ส่งไม่สับนะคะ คือจะใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ ใส่พริกลงไปด้วย ใส่ทุกอย่างลงไปเลย กระเทียมมันก็จะบุบพอหยาบๆนะคะ มีหัวหอมค่ะ หัวหอมค่ะ ใส่น้ำน้อยๆ เพราะว่าอุ๋ยเป็น อุ๋ยไม่ อุ๋ยชอบแบบว่าน้ำน้อยๆ ข้นๆนะคะ ทุกคน คือมีประสบการณ์ในความแบบว่ากินแกงเห็ดน้ำข้นๆแล้วมันอร่อยนะคะ ก็เลยแบบอยากจะทำแบบนี้นะคะ ที่อุ๋ยปล่อยให้เครื่องแกงอุ๋ยนะคะ เดือดประมาณ สองสามนาทีนะคะ อุ๋ยก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะทุกคน นี่นะคะ อุ้ยดูเห็นไหม เห็ด มันเป็นเห็ดแช่แข็งนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่อุ๋ยใส่น้ำน้อย เพราะว่ายังไงน้ำมันก็ออกมาจากน้ำแข็งอยู่แล้วนะคะ มันก็ละลายอยู่แล้ว อุ้ยมีหน่อไม้ด้วยนะคะทุกคน เป็นแต่ว่าเป็นหน่อไม้กระป๋อง <laughs> ทำง่ายมาก โอ้ย no มือแม่อยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะคะทุกคน อุ้ยดูสิ <laughs> อ่า เปื้อนแก้มเปื้อนลิปสติกแม่ ไม่ตำใหญ่เลย ตำใหญ่เลยเหรอลูก เอ้ย ตำช่วยแม่แล้ว ตำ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  ตำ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  ข้าวเบื่อก็ไม่ได้เบื่อนะคะทุกคนตำใส่กับ ผักโขมนะคะ <laughs> ผักโขมนะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ใบ ไม่ต้องเป็นต้องใช้ น้ำใบย่านางก็ได้นะคะ เพราะว่า น้ำใบย่านางเนี่ยที่เขาแกงคู่กับเห็ดเนี่ย ที่เขาแกงคู่กับหน่อไม้เนี่ย เพราะว่า ใบย่านางมันมีคุณสมบัติแก้ปวดหลังนะคะ ส่วนหน่อไม้เนี่ยมันเป็นสาเหตุทำให้ มันสามารถที่จะทำให้ปวดหลังได้ เพราะฉะนั้นแกงคู่กันมันก็จะทำ มันจะได้ช่วยนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้นะคะ อุ๋ยไม่มีใบย่านางก็ไม่ไม่ซีเรียสอะไร เพราะว่าหน่อไม้ก็ไม่เยอะ อุ๋ยก็ใช้ผักขมนะคะ ให้มันแบบว่าเป็น สีสันเฉยๆนะคะ ทุกคน กับตำคู่กับใส่กับข้าวนะคะ อันนี้เราจะปล่อยให้เขาเดือดนะคะ ทุกคนจนกว่าทุกอย่างจะสุกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ อืม น่ากินหอมมากหอมอ่ะ นี่นะคะ ทุกอย่างก็สุกแล้วนะคะ ทุกคนคะดูสีสิคะทุกคน คือสีมันได้อ่ะ ดูนะคะ เอาเอาผักขมนะคะ ไปตำ ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ แล้ววันศุกร์เนี่ยอุ๋ยจะกินปลา อุ๋ยจะกินปลาค่ะ เพราะฉะนั้นอุ๋ยก็จะใส่ปลา ปลาแซลมอนที่อุ๋ยอบไว้นั่นแหละค่ะ หันนี้ก่อน อุ้มลูกด้วย นะ อุ๋ยก็จะ บี้แล้วก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ เต็ม ก็จะใส่ปลาย่างกันนะคะ เราก็ใส่ปลาอบปลาอบนะคะ ใส่หนังมันลงไปด้วย อืม เสร็จค่ะ ชิม ปรุงรสชาตินี่แล้วแต่ใครชอบเลยนะคะ ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ พอให้มันได้กลิ่น โอ้ยน้ำน้ำออจออีดี คือแบบ หอม มาชิมหน่อย อืม ใช้ได้ใช้ได้ ก็คือหน้าตาแกงเห็ดที่น้ำน้อยน้อยของอุ๋ยนะคะทุกคน <laughs> คือมันน้อยมากนะคะ มันไม่มีน้ำเลยนะคะ แล้วก็นี่นะนะคะ รสชาติก็จะเป็นแบบ ในอย่างที่อุ๋ยต้องการนะคะ รสชาตินี่ปรุงรสแล้วแต่ตามใจชอบ ใครอยากจะใส่ ใครอยากจะใส่ น้ำปลาร้าใส่อะไรอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ก็แบบประยุกต์ที่อุ๋ยเท่าที่อุ๋ยมีนะคะ นะ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ